อ่าวันนี้นะคะนักเรียนของเรานะคะผ่อนคลายค่ะ มาเต้นนะคะก่อนปิดภาคเรียนนะคะวันสุดท้าย เขาจะขึ้นป .ห้า กันแล้วค่ะ อ้าวอ่ะเต้นกันเลยค่ะสนุกสนาน อ่า
อะไรวะ
อ้าวใครตดคะเหม็น จอย อ่าเต้นกันแล้วใครเต้น อานาเกตไม่เต้นเหรอโมแต่ขำหมดเหรอ อ่าจอยเต้นยัง แกไม่เต้นเขาเหรอ นี่แนนซี่ แนนซี่ล้ำใหญ่เลยอะ <laughs> ตอนนี้วงแตกแล้วคะใครตดไม่รู้ <laughs> อ่าเต้น
ครูคะคุณบอกว่ากล้องกด
<laughs> อ่าแกเต้นกันเร็วๆ เปิดเพลงให้เต้นแล้วเนี่ยเร็วๆอ่าใครจะโชว์ลีลาสเต็ปเทพเร็วๆ อ่าทีละคนทีละคนอ่านี่แมน อ่าเร็วแทน นี่ฟางน้องฟางนะคะ นี่อาร์ต แทน เออสเต็ปเทพ เออ อ่าไม่เต้นกันเหรอผู้หญิงใครจะโชว์แนนซี่ เร็วแนนซี่ อ่าแนนซี่อ่าเหมือนไก่เลย อ่า <laughs> อ่าสเต็ปเทพ เออ เหมือนอยู่หน้านาค เหมือนเต้นหน้านาค อ่ะหนึ่งเพลงหนึ่งเพลง เร็วมันมัน อุ้ยเดี๋ยวเก้าอี้ร่วงเก้าอี้ร่วง อ่ะโชว์เร็วๆสเต็ปเทพหนึ่งสักว่าเร็ว อุ้ยของใครอ่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะบอกคุณตุ่มด้วยนะคะ อ่ะ สเต็ปเทพ เอออาร์ตเต้นกวนมาก นี่ด้วยแมนด้วยแมนเหมือนคนเมา เอาได้ลง YouTube พอแค่นี้ก่อน